สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราทอราชนะฮะก็ ไม่ได้เจอกันมานานพอสมควรนะฮะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานนะครับผมก็
ทำงานอะไรก่อนที่จะตอนนี้โปรเจกต์ไง ไม่ว่างเลย
<laughs> ไม่ว่างเลยนะครับ
ตัดคลิป
ก็
ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่าย
อย่าไปแย่งกูพูดดิเฮีย <laughs> ก็แบงค์ตุ้ยนะครับมาจากเพชรบุรีนะครับผมก็มารับผมที่นนทบุรี วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะ
วันนี้เราจะไปบุกอีสานเขียวกันครับ
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็
เวลากี่โมง
ห้าทุ่มสี่สิบ นาทีครับ
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับเพราะไม่ได้ดูป้ายนะก็
อยู่อยุธยาเปล่า
น่าจะครับก็ปักหมุดที่ขอนแก่นกันเลยนะครับผมหาดสวรรค์นะครับ ไปดูว่าจะถึงกันกี่โมงครับผม
2,000 years later.
ตอนนี้ชัยภูมิแล้วนะครับ อากาศเย็นๆ
เย็นเกินดูสภาพการแต่งตัวหนาวมากตอนนี้หนาวมากเลยครับ
ก็
อีกสักพักก็น่าจะถึงอีกสักชั่วโมงกว่า
ใช่ครับอีก100 กว่าโลจะถึงหาดสวรรค์นะครับที่หมายของเรา ตอนนี้ก็ 3:30 เดี๋ยวน่าจะไปรอพี่ๆชาวแก๊งถ้ำลูกเสือ ที่ปั๊มข้างหน้าแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเข้างานพร้อมกันนะครับผม นี่ก็พักรถก่อนนะ
เจอกันขอนแก่นครับ
เจอกันนะครับผม
ไปขอนแก่น อ๋อผมก็ไปอีกไกลไหมพี่ขอนแก่น มาไกล อีก โอ้
พี่ขู่ด้วยเดี๋ยว ไม่เอาดิ ไหนบอกไม่ดู
ไหนบอกไม่รู้
ถ่ายนิดเดียวถ่ายนิดเดียว ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิ 23 นะครับกำลังเย็นกำลังหนาวหนาวดูจากการแต่งตัวหนาวมากตอนนี้ ผมมีวิธีอบอุ่นร่างกายที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เดินทางไกลนะครับ ดู อุ่น โคตรอุ่น <laughs> อุ่นจริงๆ
นี่คือสำหรับไม่ได้พกเสื้อแขนยาวมานะก็ใช้การอบอุ่นร่างกายอย่างนี้นะ
ใช่ครับอุ่น เดี๋ยวเจอกันครับขอนแก่น
นี่ครับ จริงๆเราถึงขอนแก่นตอน
6 โมง
6 โมงอะ นอนรอคณะถ้ำลูกเสือ7 โมง เพิ่งตื่นเราจะไปซื้อของที่ตลาดกันนะครับ
ตลาดอยู่ไหนไม่รู้เลย
ตลาดอยู่ไหนก็ไม่รู้อะรอปั๊มหมดแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ พบกับพวกเราทรราชไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้ทำนานนะ
นี่ครับก็อยู่กันที่อีสานเขียวแล้วนะครับผมนี่ก็
จึกดึกจึกจึกดึกจึกจึกดึกจึก
เดี๋ยว มอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ
ข้างในงาน
ข้างในเต็นท์
แค่เดียวเลยแค่เดียวเลย
ขนมจีบขนมจีบ พูดถึงอีสานเขียวสักหน่อยครับ
ถามคุณนู้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศอีสานเขียวปีนี้ครับ
ก็สนุกดีครับเหมือนเดิมครับ ยังคงเช่นเดิมครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เมาครับ
พูดดิ
สำหรับบรรยากาศในงานกลางเต็นท์ตอนนี้ครับ
ช่วยพูดถึงบรรยากาศตอนนี้หน่อยครับ งานอีสานเขียว music festival
ตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกถึงการมาถึงของงานอีสานเขียวเลยครับ
ทำไมครับ
ผมอยู่กลางลานกลางเต็นท์อย่างเดียวเลยตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เวลากี่โมงครับ 4:25
ไวไหม
โอ้โหเมื่อกี้ยังเพิ่งบ่าย 3อยู่เลยครับผมต้องรอถึง5 ทุ่มครับถึงจะไปตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องไปดึก
ครับผมก็ วันสุดท้ายของอีสานเขียวนะครับ นี้เดี๋ยว เดินทางกลับช่วงบ่ายๆนะครับผม
พูดอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่ได้ยินเลย
ถามพี่โอดูว่าเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เรื่องครับ ลืมไปงานครับ
<laughs> ไปงานผิดวัน
มาผิดวันครับ ไปผิดวัน
ครับก็ เดี๋ยวก็จะเก็บของกลับนะครับวันนี้ก็ลากัน
อะไรอะไรงูงี้งูงี้พูดดังๆ
เท่านี้ไปก่อนนะครับผม
ลาใครครับ
ตอนนี้เมาแล้ว
ลาเปเป้ลาเปเป้ดูเปเป้
<laughs>
น้องที่พี่
ลมพัดพาให้เรามาเจอกัน ความสัมพันธ์จึงเกิดขึ้นมา เป็นสายใยที่สุขอุรา สุขหนักหนาเมื่อลมพามาเจอ ฟังสิฟังดนตรีบรรเลง ใจคลื่นเครงเรามาเต้นรำ ทุกสายใยเชื่อมใจผูกพัน แสงดวงจันทร์คอยส่องทางให้เรา